วันไหนที่ไม่รักแฟนแล้ววันไหนที่อยากจะนอกใจก็บอกแฟนดีๆนะครับอย่าแอบไปมีคนอื่นนะเพราะว่ากรรมที่เราแอบไปมีคนอื่นแต่แฟนเรายังรักเราอยู่เนี่ยนะครับมันเป็นการทรยศคนที่รักนะกรรมตัวนี้ส่งผลหนักมากนะครับจะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยชีวิตคู่เนี่ยนะครับสะดุดไปตลอดเลยนะเราจะทุกข์ใจกับคนใหม่มากครับเราจะยอมทำตามเขาทุกอย่างนะครับเพราะว่า จะคิดถึงแฟนเก่าครับนะเราเคยทำผิดกับเขาไว้ครับขึ้นชื่อว่าบาปนะครับมันต้องชดใช้เองไม่มีใครทำได้เพราะฉะนั้นนะครับอย่าแอบไปมีคนอื่นถ้าหมดรักก็บอกกันตรงๆนะมันจะได้ไม่เป็นเวรกรรมต่อกันครับนะให้เขามีโอกาสได้ทำใจนะครับเพราะว่าเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องความรู้สึกห้ามกันไม่ได้ครับ